<laughs> ถุงมือละอ่อนตก คนปาลูก ปาลูกมาเดินเล่นละมาระวังเนี่ย นั่นน่ะ ใผฮู้เอามาเสียบไว้เนี่ยนะ <laughs> ใผฮู้เอามาเสียบไว้เนี่ยนะ ไปละ ละอ่อนไปไหนบ่ฮู้ โอ้ มาแอ่วเจ้า เนี่ย หมู่บ้านอยู่ปู๊นนะ ตะกี้ลัดเลาะมานี่ เรามาตางนี้ เดี๋ยวจะไปเดินแอ่วตางแม่น้ำนี่กำนึ่ง เราจะไปเข้าโพสต์บ้านละ ไหวมือแข็งแล้วนี่ 2 ชั่วโมงละ มาเดินแอ่ว 2 ชั่วโมงแล้วเจ้า โอ้ ละเห็ดอะหยังนี่ เห็ดหยังก็บ่ฮู้ เห็ดกิ๋นบ่ได้ เต็มแพท เต็มแพท แม่นบ่ เออ เห็ด เอาแป๋งเชื้อเพลิงได้ บ่ใจ้เห็ดกิ๋นได้ ตรงส่วนมันน่ะนะ นี่ แล้วตรงนี้มีเหยี่ยวเด้อ ห้ามยิงเน่อ นี่นะ เหยี่ยวเปิ้นอนุรักษ์นะ มีป้ายบอกหั้นนะ มีป้ายเหยี่ยวบอกหั้นนะเจ้า เหยี่ยวนักเจ้า เหยี่ยวนัก งัว เอ้ย สัตว์มันมากิ๋นนี่ ปะเลาะปะล่อนนะ เดี๋ยวมันขึ้นใหม่เปิ้นก็ปามันมากิ๋นฝั่งนี้แหม เนี่ยเจ้าเขาเนี่ย หันก่อเขาอะ รถจะลัดเลาะตรงนี้มา ลัดเลาะตั้งโก้งสองโก้งตี้โรงพยาบาลหั้นนะ แล้วขึ้นเขานี่ ขึ้นเขานี่ไปแหมสามสี่เขาปู๊นเนาะ กว่าจะเถิงต๋ำบลนะ กว่าจะเถิงอำเภอ ไปขึ้นนั้น ไปขึ้นรถไฟ ไปขึ้นเครื่องบิน ต่อจากฮอฟไกสมาเข้าคาเซิน ต่อจากคาเซินเข้าแฟรงก์เฟิร์ตแหมนะ หลายต่อหน่อยเนี่ย ถ้าจะไปขึ้นเครื่องตั้งนี่นะ หรือมาอั้นก็เข้าไปในต๋ำบลสามป้ายรถเมล์ ไปลงตี้เกิดติ่ง ตี้เกิดติ่งขึ้นลงไปตั้งนั้นแฟรงก์เฟิร์ตแหม จ๊าไปแหม อดสละขึ้นเขานี่หน้อยนึ่ง เมารถเหียหน้อยนึ่ง แต่ก็เร็วดี เร็วกว่าไปรถไฟตั้งเกิดติ่ง นี่ วันนี้ปาแอ่วรอบบ้านเจ้าเนี่ย Wasserkraft muss bleiben เนอะ Wasserkraft Kraft ก็คือ Wasser ก็คือน้ำนั่นเนอะ นะ Kraft ก็คือกำลัง กำลังของน้ำจะต้องอยู่จะอี้นะ นั่นเนี่ย นะ พอน้ำฝน น้ำหิมะละลายก๋ายเป๋นน้ำ รถมานี่ ไปเซาะเห็ดสักกำก่อนเด้อ เซาะผ่อเห็ดสักกำก่อนเด้อ